สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง 1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2566 เป็นสัปดาห์สิ้นเดือนละ เรามาดูกันว่าชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูว่าชาววันอังคารสัปดาห์นี้23-29 สัปดาห์สิ้นเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมกันนะชาววันอังคารดูซิ ชาววันอังคารช่วงนี้อยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยใจรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยในสัปดาห์นี้จะรู้สึกจะเหนื่อยใจเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยในทุกเรื่องเหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามแล้วยังต้องสู้ต่อเหมือนคนที่ล้มแล้วอ่ะก็ต้องยังต้องลุยต่อนะครับเราเป็นคนคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักแต่สิ่งที่ได้มาเราตั้งไว้10ข้ออาจจะได้สัก5ข้อแต่ถามว่ามันยังได้ไหมมันก็ยังได้พูดถึงง่ายๆเลยนะครับและเรื่องของการเงินการหมุนเงินหรือการลงทุนอะไรที่หวังผลเยอะๆหวยหุ้นหรืออะไรก็ตามหรือการลงทุนในการซื้อขายนะครับแต่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะถ้ามีโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลสัปดาห์นี้จะได้รับการติดต่อหรือไม่ก็ชนะคดีก็เกิดขึ้นได้ ไพ่การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นนะสำหรับชาววันอังคารแล้วไพ่ The Empress หมายถึงความเป็นแม่การตั้งครรภ์หรืออะไรบางอย่างหรือเจ้าของกิจการก็เกิดขึ้นได้หรือผู้หญิงที่มีอำนาจอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ ชาววันอังคารนะทีนี้มาชาวพุธกลางวันดูซิเป็นยังไงบ้างสัปดาห์สุดท้ายสิ้นเดือน พุธกลางวัน พุธกลางวันเหมือนคุณมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรตั้งแต่2คนขึ้นไปหรือมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ไพ่การเดินทางค่อนข้างชัดนะครับเก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางและรวมทั้งเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะก็อิสระเสรีเหลือเกินช่วงนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะจอยกันกับใครใช้คำนี้เลยนะครับมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับผมบางปัญหาก็แก้ไม่ได้เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อนะครับช่วงนี้อาจจะลุยเรื่องของงานการทำงานหรือทำอะไรบางอย่างงานธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะครับค่อนข้างจะลุยหน่อยนะในช่วงสัปดาห์นี้แต่ผมบอกได้เลยว่าคุณจะมีการแข่งขันช่วงชิงอะไรก็ตามการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรก็ตาม 99.99% มักจะไม่ค่อยพลาดมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้และอุปสรรคแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยและที่สำคัญได้รับความยุติธรรมแสดงว่าถ้าคุณชิงตำแหน่งคุณมีสิทธิ์จะชนะด้วยเช่นกัน